ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับว่าท่านรัฐมนตรีไม่มีโอกาสได้มาพูดคุยข้อปัญหาสำคัญของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้เรื่องของมาตรการซอฟต์โลนให้กับผู้ประกอบการปัญหาหลายๆอย่างมันมีปัจจัยความต้องการของเราคืออย่างนี้ท่านประธานครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับความต้องการต้องการที่จะให้ต่อ
สังเกตไหมครับ ฝากข้อสังเกตได้ครับ
เอ่อเรื่องของซอฟต์โลนให้กับคนสามจังหวัดสี่อำเภอเนื่องจากว่าเรายังมีความจำเป็นคณะรัฐมนตรีเขามีการสรุปว่าซอฟต์โลนที่จะให้ใหม่เนี่ยสำหรับคนใหม่เท่านั้นเองแต่คนเก่ามันก็เป็นปัญหา จะไม่ให้แล้ว เอาเป็นว่าคนเก่าก็มีปัญหาก็มีการระเบิดมีการอะไรของปั๊มน้ำมันต่างๆเหล่านี้คุณคนประกอบการเดิมก็มีปัญหาไม่สามารถที่จะขยับ ไปได้ของเก่าก็ต้องซ่อมเดินหน้าไปก็ต้องทำดอกเบี้ยก็ขยับขึ้นเป็น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับบางราย แปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของที่ ข้อกำหนดที่สถาบันการเงินจะต้องใช้มาตรการต่อจากนั้นไปทั้งๆที่ว่าเงินก้อนนี้ได้มาจากการช่วยเหลือของรัฐบาล
พอสมควรแล้วครับ
อยากจะฝากไปท่านประธานว่าให้ฝากไปที่กระทรวงกระทรวงการคลังอย่าไปนิ่งนอนใจนะครับเพราะว่านับตั้งแต่ต้นเดือนต้นปีหนึ่งมกราก็ดอกเบี้ยขึ้นเป็น
ท่านครับ ครับ
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกอบการ กำลังร้องขอความช่วยเหลือร้องขอความอนุเคราะห์ร้องขอความเห็นใจจากรัฐบาลนะครับขอขอบคุณท่านประธานขอขอบคุณครับ
ครับ ครับ ยินดีครับ อนุญาตให้คุณอับดุลนายีสาแมง ฝากความเห็นไปนะครับสั้นๆครับเชิญนะครับ
ครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายอับดุลนายีสาแมง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขตสามเขตพื้นที่อำเภอเบตงอำเภอทานโตอำเภอบันนังสตา และอำเภอกงปินัง ก็ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับว่า ท่านรัฐมนตรีไม่มีโอกาสได้มาพูดคุยข้อปัญหาสำคัญ ของพี่น้องประชาชน ในจังหวัดชายแดนภาคใต้สามจังหวัดสี่อำเภอ ซึ่งเป็นมาตรการเดิมที่เรามีปัญหาในการที่จะมาช่วยการแก้ไขบรรเทาทุกข์ ของพี่น้องประชาชนในเขตสามจังหวัดสี่อำเภอก็คือเรื่องของมาตรการซอฟต์โลนให้กับผู้ประกอบการ ในช่วงระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบปลายปี สิ้นสุด วันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาหยกๆเนี่ยนะครับ ก็มีการสรุปในระดับครม.ว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบธันวาคม สองพันห้าร้ หกสิบห้า บอกว่ามาตรการที่ให้ความช่วยเหลือนั้นจะยุติ เพราะถือว่า ทั้งหมดที่ให้ระยะเวลาห้าปี เขาเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่สามารถที่จะแก้ปัญหา ในเรื่องของเศรษฐกิจ ได้แล้ว แต่ด้วยเหตุว่า ปัญหาหลายๆอย่างมันมีปัจจัยที่เกิดเป็นปัญหา <coughs> ที่ไม่สามารถที่จะแก้แก้ปัญหาตามวัตถุประสงค์ได้ เนื่องจากว่าช่วงก่อนหน้านี้ หลายปีก็เกิดปัญหาวิกฤตของ เอ่อในทั่วประเทศทั่วโลกเราก็เกิดผลกระทบเช่นนั้นเหมือนกันตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ร่วมเวลาสามปีนั่นเกิดเป็นประเด็นที่หนึ่งที่เรา เอ่อการประกอบการอะไรต่างๆในเขตพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีผลกระทบ ก็เหมือนเหมือนกับที่อื่น อันที่สองซึ่งที่อื่นเขาไม่มีก็คือว่า ปัญหาสถานการณ์ เหตุการณ์บ้านเมืองที่ไม่
อับดุล ท่านอับดุลอับดุลสรุปนะครับสรุปครับ
สงบ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าจะถามครั้งต่อไปก็
ก็อยากจะท้าความนิดนึงนะนะครับผมโอกาสที่จะ
กับ
ให้รัฐมนตรีผมเข้าใจว่าถึงแม้รัฐมนตรีไม่ได้มาอยู่ในห้องนี้แต่ผมเข้าใจว่าจะต้องมีทีมงานรับรู้รับฟัง
ครับฝากข้อสังเกตนะครับ
ความต้องการของเราคืออย่างนี้ท่านประธานครับขออนุญาตนิดนึงนะครับความต้องการต้องการที่จะให้ต่อ
ฝากข้อสังเกตได้ครับ
เอ่อเรื่องของซอฟต์โลนให้กับคนสามจังหวัดสี่อำเภอเนื่องจากว่าเรายังมีความจำเป็นคณะรัฐมนตรีเขามีการสรุปว่าซอฟต์โลนที่จะให้ใหม่เนี่ยสำหรับคนใหม่เท่านั้นเองแต่คนเก่ามันก็เป็นปัญหา จะไม่ให้แล้ว เอาเป็นว่าคนเก่าก็มีปัญหาอย่างเช่นว่าสถานการณ์บ้านเมืองที่มันเกิดขึ้นเมื่อปลายปีก็มีการระเบิดมีการอะไรของปั๊มน้ำมันต่างๆเหล่านี้คุณคนประกอบการเดิมก็มีปัญหาไม่สามารถที่จะขยับ ไปได้ความจำเป็นในการใช้เม็ดเงินในการซ่อม ของเก่าก็ต้องซ่อมเดินหน้าไปก็ต้องทำ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ณ วันนี้หลังจากที่ครบหนึ่งปีแล้วครบห้าปีแล้วสิ้นสุดสิ้นเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดอกเบี้ยก็ขยับขึ้นเป็น
ครับ
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับบางราย แปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของที่ ข้อกำหนดที่สถาบันการเงินจะต้องใช้มาตรการต่อจากนั้นไปทั้งๆที่ว่าเงินก้อนนี้ได้มาจากการช่วยเหลือของรัฐบาล ต้องใช้ ดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสถาบันการเงินก็ไปใช้กับผู้ประกอบการตรงนั้นเป็น หนึ่งจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีเงิน ผลต่างอยู่บ้างในการที่จะดำเนินการโครงการลักษณะอย่างนี้ ปีที่แล้ว
ครับครับ
นะฮะแบงก์ก็บอกว่าเขามีกำไรเป็นแสนล้าน
คุณ อับดุลรีครับผมขอไปด้วยครับขอไปด้วยได้อนุญาตให้ แสดงความเห็น เอ่ออยากจะขอแนะนำว่าสัปดาห์หน้าเสนอกลับมาอีกครั้งนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าสัปดาห์นี้ไม่ได้ตอบแต่ว่าเมื่อส่งสัญญาณไปเช่นนี้แล้วหวังอย่างยิ่งว่ารัฐมนตรีคงจะเข้าใจความจำเป็นด้วยความเห็นใจครับครับผม
โอเคไหม ครับ ได้ได้ ได้ครับได้ครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์หน้าก็ใช้เวลาอีกเจ็ดวัน
ครับผม
ก็
พอสมควรแล้วครับ
อยากจะฝากไปท่านประธานว่าให้ฝากไปที่กระทรวงกระทรวงการคลังอย่าไปนิ่งนอนใจนะครับเพราะว่านับตั้งแต่ต้นเดือนต้นปีหนึ่งมกราก็ดอกเบี้ยขึ้นเป็น
ท่านครับ ครับ
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกอบการ กำลังร้องขอความช่วยเหลือร้องขอความอนุเคราะห์ร้องขอความเห็นใจจาก
ครับ
รัฐบาลนะครับขอขอบคุณท่านประธานอาทิตย์หน้าผมผมจะขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับขอขอบคุณครับ
ครับ ยินดีครับด้วยด้วยความเข้าใจและเห็นใจครับ